น โอ้ย ว่าสิบ่เอาเพิ่นก็สิได้เอาแล้วเพิ่นหัดคูออกมา โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ตูมๆ กำลังงามเลยนะคะ
น้อยแฮงอย่าเอาเด้อ
น้อยแฮงบ่เอาดอก แต่มันหัดเคลียร์เจอเฮ็ดจั่งใด
เก็บเห็ดไปกับธรรมชาติพี่น้อง อู้ย อยู่กลางโพนพู้น
นะแม่นแม่น ต้องเบิ่งมาทีละหน่อยไป เพราะว่า โอ้ย พี่น้อง คันดอกมันเล็กน้อยแฮงก็บ่เอาเด้อพี่น้อง เอาแต่ตัวมันใหญ่แล้วนะคะ
อยู่กลางโพนสนั่นเลย
เอาแต่ตัวที่มันดอกใหญ่แล้ว ดอกเล็กๆ แล้วก็ให้เขาโตนะคะทุกคน ให้เขาใหญ่ก่อน
โอ้ย
หายก็มาปลูกไว้พี่น้องเอ้ย
เห็ดคือออกหลายคักแท้วะ เห็ดออกหลายแฮง อุ้ย อยู่ข้างหลังพี่ก็มีว่ะ
แม่น ก็ยังเอาไปทีละหม่องก็ยังว่า
ปาด โอ้ย พี่ ปื๊ด เปิดขึ้นนี่แม่นเลย โอ้ย เอาอยู่บ่พี่น้อง คือดอกน้อยแท้
ไปทีละฝั่งไป
ปื๊ด เปิดขึ้นตัวได้แฮงพอ อือหือ บุ้ย ทอดใส่อันนั้น
ไปผัด
เอาไปผัดแซ่บคักนะนี่ เฮ้ย
โอ้ย ไผเหยียบเห็ด
มันก็สิมีอยู่หั่นล่ะ
หมอลำเดซ่าเดเทปีนขึ้นมาคนแรกว่าหั่น
แนมบ่เห็นเนาะ ไป
เดี๋ยวฝั่งพุ้นบ่ทันได้เอาเลยหลายแฮง เอาไปทีละฝั่งซื่อๆ เด้นี่
พุ้นได้ย่างตรงไปพุ้นเด้
เออ เดี๋ยวก่อน
ไปป่าไอ้เห็ดไข่พุ้น
เอาฝั่งไหนมันอันนี้ก่อน ดอกใหญ่เลย
โอ้ย มื้อวานอมไอแม่ มื้อนี้ขึ้นมาดอกใหญ่เลย
หมอลำเดซ่าสิมาพาไปย่างนี้จากป่าคิดจังได้ สิมาหนีจากเฮ็ด
นี่เด้นี่แม่นเด้อนี่ โอ้ยมีแต่โอ้กระตากับความพวกกระตา <laughs> โอ้ย
โอ้ย โอ้ยมันเป็นอะไรนี่โอ้ยเหยียบ
นี่เด้นี่
เดี๋ยวก่อนเอาข้างนี้ก่อน
มีแต่เห็ด อือฮึ ว่าสิบ่เก็บก็สิได้เก็บซอยเขาอีหลีนั่นล่ะท่านผู้ชม โอ้ยไปผัดแซ่บคักเด้นี่ เห็ดไข่ดอกน้อยๆ เอ้ย
พูดข้างบนกระโดดบักใหญ่
พุ่นอยู่เงาไม้พุ่นก็ปานนั้นปู้นั่นดอกใหญ่เว้ย
ก็นั่นแหละ ก็ถึงบอกว่าอย่าฝ่าไปไง เนี่ยเบิ่งเจ้าพี่น้องนี่กำลังซ้ำนี่นี่จังสี่นี่
เอ้ย
หมอลำเดซ่าละสิมาให้ข่อยหนีจากเฮ็ด
คือคักแท้ เห็ดไข่ออกหลายอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ คือออกเป็นหมู่ใหญ่ว่าแม่นเห็ดปวก โอ้ย คันอยู่แถวบ้านหมอลำเดซ่าแถวเมืองอุบลแต่กี้นี่ ได้อยู่ดอกหมู่หนึ่งก็ประมาณ2ดอก3ดอก อันนี้มันหลายโพด มันหลายจน นับบ่ถ้วนเลย
หลายจนเก็บบ่หมดพอเถื่อ
หลายจนเก็บบ่เบิดจักเทื่อมามื้อใดก็มาเอาแต่หม้องเก่าๆนี่ คันสิว่า20ดอก30ดอกก็บ่แม่น มันหลายกว่านั้นอีก
ไปพี่น้อง
ไปพุ่นเลย
ไปไม้เฮา ไม้แรก ได้
มีแต่ดอกแบบโอ้โห
จังสี่ อันนี้ไม้แรกนะคะทุกคนไม้แรกกำลังไม้แรกพี่น้องไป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 ต่อค่ะ ของแม่กดปิดเลยนะ เราจะเดินดูทางนี้ไหม เราจะเดินดูตรงโซนแถวนี้ไหม
ไปติล่ะ โอ้
โอ
สุดยอดเวอร์วังอลัง้การเลย อือหือ
เฮ็ดนาเลพี่น้องเฮ็ดนาเล อันนี้ดอกแรก ดอกที่สอง นี่ ดอกที่สามพี่น้อง เอ้
อือหือ
ย หมอลำเดซ่าย่างกายเฮ็ดเด้พี่น้องมาหัน
มัน เอ้าเตะเห็ดตัวนี้ปีนท้องนั่ง เออ ไปเบิ่งมองมา มันยังพอได้เก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สามดอก
นั่นเห็นบ่ล่ะว่าแต่ดอกเดียว
นะ
นั่นเห็นบ่ เอา
สี่ดอก
สี่ดอกบาทบ่แม่นดอกเดียวแล้ว เอา
ห้าดอกเอา
แน่เอานั่น ว่าแต่ดอกเดียว นั่น เห็นบ่เป็นจังใดบาทนี่
เอ้ ย
นั่น
ไม้นี่
ว่าแต่เฮ็ดดอกเดียวอยู่เรื่อย นั่น เห็นบ่
เมื่อหลับไปเมื่อหลับไป โอ้ยเห็นตอนไหนเห็นดอกเดียวเนาะ ไปจีหู ว่าเพิ่นเลี้ยงกันอยู่
เลี้ยงกันอยู่ได้สายเลย
เอาอยู่บ่วันนี้
เอารวด
เฮ็ดหนังว่ะ
ฮะบ่เอาดอก
อย่ามันขิว
มีบ่
เดี๋ยวเด้อ
เอ้ยมีแต่เห็ดอีหลีตัวนี้
โอ้ย เดี๋ยว
เอ้ยนี่ก็แม่น
กกใหม่มันหล่มมาไฟอ่ะ
ฮะ
เห็ดข่อยโอ้ยอันนี้เห็ดทาน
ปาด
เดี๋ยวนั่งคุกเข่าเอาล่ะพี่น้องมัน
ปาด
โอ้ย ผลพาพี่น้องย้ายเบิ่งก่อน มาทั้งพี่
ปื๊ดอยู่ในศอกมันก็มี
แม่น
คือคักใช่วะ
เอ้ย
เอาเกือบเหยียบเห็ด
โอ้ยอย่าว่าจังสันเถอะเว้ย
เอ้ย ดอกกำลังงามเลย อือหือ
เฮ็ดนาแลพี่น้องเฮ็ดนาแล โอ้ยอยู่ในซอกมันดอกหน่อยโพดบ่เอาดอก อันนี้ก็เปื่อยแล้วเอาไว้เป็นเชื้อต่อไปโอ้ยขันมาเมื่อวานนะพี่น้อง
พอดีเด้อเนาะ
พอดีเลย
นั่นเด้นั่นเด้ นะ
โอ้
พอดีเลยขันมาว่าน
ขันมาเมื่อวานนี่พอดีเลยพี่น้อง บังเอิญเมื่อวานมาบ่ได้ เฮ็ดทานหมู่เดียวเต็มกระตา โอ้ยเอาบ่ได้โอ
ขันมาเมื่อวานได้แก่เสือใส่อีดีเนี่ยอุ้ยเฮ็ดอีหยังพุ่น
้ ใส่ เฮ็ดหางงัว
อันละปล่อยไปหั่นละ
เอาบ่
บ่ เฮาได้เฮ็ดอันนี้หลายล่ะ เฮ็ดให้งัวน่ะดอกลักษณะนี้กินแซ่บเด้ บ่คือดอกแบบเฮาเก็บเอาเที่ยวมื้อนั้น
โอ้ย พี่น้องเอ้ยแค่ไม่เคยมาเมื่อวาน ข่อยมาบ่ฮอดพี่น้อง
เออ บ่ว่าบ่มีกระตาใส่เฮ็ด
ข่อยบ่มีกระตาไฟเฮ็ดข่อยเลยมาบ่ฮอด
อันนี้น่ะแม่พุ่นนี่พุ่น
เออกันนั่นแหละบ่ทันได้เอา
โอ้กกพอกหักลง แล้ว
ฝนติล่ะ ฝนก็คือจังบ่แห้งนะ ดินสไลด์บ่
เออพูนอยู่ในเงาพุ่น
ก็นั่นแหละ โอ้ยเอาบ่ได้ เปื่อย
พุ่นแม่พุ่นข้างในลึกๆพุ่น เห็นไหม
โอ้ย เอาบ่ได้เพราะอัน เปื่อย
ติ
โอ้ยจะไม่ค่อยเสียดายเฮ็ดพี่น้อง มาซาไป
เอ้านี่ก็แม่นตัวนี้
ก็ไม่เห็นมัดนั่นแหละแต่มัน
โอ้
ดอกเอาได้ดอกเอาบ่ได้ โอ้เสียดาย
พี่นะโอ้ยสนั่นเลย
โอ้ยเปื่อยหมด
มาว่านพอดีเป๊ะเลยพี่นะ ปื๊ดกันมาหมู่ว่านนี่มึงเอ้ยได้แก่เสือใส่อีดีนี่ โอ้ยพี่นะ ปื๊ดเปื่อยถิ่มหมดเลย
เอาได้แต่ตัวแข็งๆ โอ้ย โอ้ยจะมันก็เสียดายเฮ็ดข่อยพี่น้อง
เอ้ย
โอ้ยโทษที่หลายๆเด้อที่เมื่อวานนี่บ่มา ข่อยเลยได้ปล่อยให้เจ้าเฒ่าทิ่มหมด
เอ้ยเต็มป่าเลย เอาอะไรเนี่ย
ได้อยู่ตัวนี้
บ่
โอ้ยจังก็เสียดายเจ้าได้เฮ็ดเอ้ยเฮ็ด
พุ่นเห็นบ่ ไปจนหอดพุ่นเลย
โอ้ย
เมื่อวานนี่บ่มีกระตาใส่ ก็เลย
ก็เลยบ่ได้มาหอดเพิ่น
บ่ได้มาหอดพี่
ท่านข่อยกิ่งลงน้ำลงไปเอาข่อยนี่ได้อพี่น้องเอ้ย
มา
เสียดายเห็ดเด้ ไป
โอ้ยเป็นป่าเลย แน่นอนแฮง หกมันได้กระมุนลงไปเนาะ โอ้ยพี่นะ พี่ดอกงามงาม เอ้ย โอ้ยพี่ มีแต่ดอกงามๆเลย เอ้ยสุด
โอ้ยทางหลังก็งามทางหน้าก็งามกูสิไปทางใดบัดนี้
มาเอาตัวนี้ก่อน
หน้าก็งาม หลังก็งาม
มีแต่ดอกงามๆเลย
โอ้ย
โอ้ยหมานขนาดเนาะ คันมาเมื่อวานนี่บ่ ได้ถอดเสื้อย่างกลับเมื่อแท้เลยคันแนวนี่ โอ้ยพี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยคักหลาย สุดยอดในการเก็บเห็ด
เด็ดไปจะดอก
เออ คักแห้ง เอามัน
โอ้ย
เฮ็ดหยังน้อ
ความกระต่ายเฮ็ดเจ้าของผุนเหี่ยวลงน้ำไปบักหลายเลย
เฮ้อ เอาคือว่าขวมกระตาเฮ็ดเจ้าของถิ่มบาดนี่
ปีนลงไปเอาอย่างดีความทีมซ้ำ
โอ้ คักหลาย
มุนมัด
เบิดเลยวะ
ไปไปไป
โอ้ย
โอ้ย
คือคักแท้วะ เอ้ย ปื๊ด ว่าแม่นเห็ดปลูก
เห็ดถ่าน
เอ้ย ว่าแม่นเห็ดปลูกเอาไว้ว่านี่แม่
เห็ดถ่านพี่น้อง
ปื๊ด เดี๋ยว จะให้ดูอะไร
ดูอะไร
นี่ มาดูสิ เห็นบ่พุ่น ปื๊ด
โอ้ย
หนึ่งดอก สองดอก สามดอก
โอ้
สี่ดอก อุ้ย ไม่ ห้าดอก แม่ต้องไปฝั่งนู้น เดี๋ยว เดี๋ยว แม่อย่าบังกล้อง แม่ไปฝั่งนู้นไป เดี๋ยวพ่อจับกล้องดีๆ ก่อน โอ้ย ต้องเอาคลิปก่อน แม่ต้องเอาคลิปก่อน เอานะ นับมาทีเราเอากระตะกร้าไปใส่ด้วย มันดอกใหญ่มาก มันดอกใหญ่มาก
โอ้ย โพด
ไป
โพดอีหลี
เดี๋ยวนะ แม่อย่าหันหลัง
โอ้ย กับบ่ทันพร้อมพอเทื่อเนาะ ก็สิหันแนมมึงหาเห็ดก่อน